You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เรื่องทักษะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆดูคลิปต่อไปนี้จะทำให้เด็กๆเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน แล้วก็สวัสดีค่ะอาวี่ กลับมาพบกับครูอรนิตอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน
จากวิดีโอที่ผ่านมา นักเรียนแล้วก็อาวี่ได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space space กับเวลาและแบบจำลองกันไปแล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนแล้วก็อาวี่ก็เริ่มคุ้นเคยกับคำเหล่านี้กันแล้วนะคะ
อาวีเริ่มคุ้นเคยคำเหล่านี้แล้วครับ
ดีมากเลยค่ะ เอ๊ะก่อนที่อาวี่จะมาหาคุณครูเนี่ย อาวี่ได้บอกคุณครูไว้ว่า อาวี่จะไปเก็บหนังสือที่ซื้อมาใหม่หลายเล่ม เข้าที่ชั้นวางหนังสือให้พอดี เพื่อที่จะหยิบใช้ได้สะดวก ตอนนี้อาวี่ได้เก็บหนังสือเข้าที่ชั้นวางหนังสือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ ยังเลยครับ อาวีเก็บเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักทีครับ พอจะเอาเล่มขนาดใหญ่ไปใส่ในช่องที่เหลืออยู่ก็ใส่ไม่พอดี ต้องรื้อออกมาจัดใหม่ตลอดเลยละครับ ตอนนี้เลยพักไว้ก่อน เดี๋ยวจะกลับไปทำใหม่ครับ
ค่ะ อย่างนี้นี่เองนะคะ ครูถึงว่าอาวี่นะหายไปซะนานเลย เอนะคะ แล้วถ้าอาวี่ต้องการเก็บหนังสือเข้าที่ชั้นวางหนังสือให้พอดี อาวี่ต้องทำยังไงถึงจะทำงานนี้สำเร็จคะเนี่ย
นั่นนะสิครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูจะพานักเรียนแล้วก็อาวี่ค่ะ ไปฝึกทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และถ้าฝึกทักษะนี้กันแล้ว ครูคิดว่าอาวี่น่าจะเก็บหนังสือเข้าที่ชั้นวางหนังสือได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ
กิจกรรมที่เราจะเรียนรู้กันในวิดีโอนี้ชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space เป็นอย่างไร ก่อนที่จะทำกิจกรรม คุณครูอยากให้นักเรียนอ่านจุดประสงค์การทำกิจกรรม ตรงส่วนทำเป็นคิดเป็น คุณครูจะให้เวลานักเรียนในการอ่านสักครู่ค่ะ ขณะที่อ่านก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะจากที่นักเรียนอ่านจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมกันแล้ว เรามาตรวจสอบความเข้าใจจากการอ่านสักนิดค่ะ โดยให้นักเรียนตอบคำถามสามข้อไปพร้อมกับคุณครูนะคะ คำถามข้อแรก กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไร นักเรียนจะเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีการใด และข้อสุดท้าย เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนสามารถทำอะไรได้ ขณะที่ตอบคำถาม นักเรียนก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้ว นักเรียนก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะ นักเรียนตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบครูค่ะ
เราจะได้เรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซครับ
เก่งมากค่ะ แล้วเราจะเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีการใด เดี๋ยวให้อาวี่ลองบอกนะคะ
เราเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีการฝึกทักษะครับ
เก่งมากค่ะ แล้วเมื่อเรียนแล้ว นักเรียนก็จะได้ฝึกแล้วก็ได้อธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซกันค่ะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมกันค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้มีอยู่ด้วยกันสองอย่าง อย่างแรกคือกระดานที่ตีตารางไว้ ลักษณะของกระดานมีลักษณะดังนี้ค่ะ และตัวต่อจำนวนเก้าตัวค่ะ ถ้านักเรียนมีอุปกรณ์เหล่านี้ก็สามารถทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูได้เลย แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร นักเรียนสามารถสังเกตการทำกิจกรรมจากวิดีโอนี้ และคิดตามไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกิจกรรมนี้กันค่ะ ครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ อ่านวิธีการทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรสักครู่ ขณะที่อ่านก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะ นักเรียนอ่านวิธีการทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับวิธีการทำกิจกรรม ครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ลองตอบคำถามไปพร้อมคุณครูค่ะ คำถามข้อแรก ในขั้นตอนการทำกิจกรรมข้อที่หนึ่ง เราจะหาพื้นที่บนกระดานได้อย่างไรคะ นักเรียนลองหาคำตอบดูค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะหาพื้นที่บนกระดานได้โดยการนับจำนวนช่องบนกระดานนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ในขั้นตอนการทำกิจกรรมข้อที่สอง เราต้องจำแนกตัวต่อโดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์คะ นักเรียนลองตอบคำถามดูค่ะ ใช่แล้วค่ะ ในการจำแนกตัวต่อ เราใช้เกณฑ์รูปร่างค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ในการหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครอง ต้องทำอย่างไรคะ เดี๋ยวเราให้อาวี่ตอบคำถามกันดูค่ะ
ในการหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครอง อาวีจะนับจำนวนช่องของตัวต่อรูปร่างนั้นๆครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่ และเมื่อนักเรียนหาพื้นที่บนกระดาน และหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครองกันเสร็จแล้ว นักเรียนต้องเลือกตัวต่อทีละชิ้น มาวางลงบนกระดานไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นที่ของกระดานกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องอภิปรายนะคะว่า ลักษณะของตัวต่อที่นำมาวางลงบนกระดาน และพื้นที่ของกระดานมีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ ขณะที่ดูวิดีโอนักเรียนก็สามารถบันทึกผลการทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูได้เลย ตอนนี้ครูคิดว่านักเรียนแล้วก็อาวี่พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้นักเรียนแล้วก็อาวี่มานับจำนวนช่องบนกระดานไปทีละช่องไปพร้อมกับครูกันเลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการนับจำนวนช่องบนกระดานด้วยตนเอง อาจกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน แล้วมานับจำนวนช่องของกระดานได้จากหน้าจอได้เลยค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่นับจำนวนช่องของกระดานกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันสักนิดค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่นับจำนวนช่องบนกระดานได้ทั้งหมดกี่ช่องคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบดูค่ะ
อืม นับช่องบนกระดานได้ทั้งหมด สามสิบหก ช่องครับ
เก่งมากเลยค่ะอาวี่ ต่อไปเรามาจำแนกตัวต่อโดยใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์กันค่ะ นักเรียนจำแนกตัวต่อโดยใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์ได้กี่กลุ่มคะ อาวี่ตอบได้ไหมคะ
อาวีจำแนกตัวต่อได้สามกลุ่มครับ ใช้เกณฑ์รูปร่างในการจำแนกครับ
เก่งมากเลยค่ะอาวี่ ต่อไปเรามาหาพื้นที่ที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครอง โดยใช้วิธีการนับจำนวนช่องของตัวต่อรูปร่างนั้นๆค่ะ ซึ่งนักเรียนแล้วก็อาวีสามารถนับพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะนับด้วยตนเองอาจกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน และนับจำนวนช่องของตัวต่อแต่ละรูปร่างได้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ นักเรียนแล้วก็อาวี่นับจำนวนช่องที่ตัวต่อแต่ละรูปร่างครอบครองกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันสักนิดค่ะ จำนวนช่องของตัวต่อแต่ละรูปร่างมีจำนวนกี่ช่องคะ
ตัวต่อแต่ละรูปร่างมีจำนวนสี่ช่องครับ
เก่งมากค่ะ เราทราบแล้วนะคะว่าจำนวนช่องของตัวต่อแต่ละรูปร่างมีจำนวนช่องที่เท่ากัน นั่นคือมีจำนวนสี่ช่องเท่ากันค่ะ เอะแสดงว่าตัวต่อทั้งสามรูปร่างมีสเปซเท่ากันไหมคะ นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวต่อทั้งสามรูปร่างมีสเปซเท่ากัน เพราะมีจำนวนช่องหรือพื้นที่เท่ากันค่ะ ต่อไปเรามาเลือกตัวต่อมาวางลงบนกระดานจนเต็มพื้นที่ของกระดานกันค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนมีกระดานแล้วก็ตัวต่ออยู่ที่ตนเอง ก็สามารถทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูได้เลย ซึ่งขณะที่ทำกิจกรรมก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็กดวิดีโอเล่นต่อค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีกระดานแล้วก็ไม่มีตัวต่อไม่เป็นไรค่ะ สามารถสังเกตการทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูได้เลย ซึ่งจากวิดีโอนี้จะเป็นการวางตัวต่อลงบนกระดานของครูแล้วก็ของอาวี่ค่ะ และหลังจากการวางตัวต่อลงบนกระดานกันเสร็จแล้ว เราจะมาสังเกตกันอีกครั้งค่ะ ว่าการวางตัวต่อลงบนกระดานของนักเรียนจะเหมือนหรือแตกต่างจากของครู และก็ของอาวี่หรือไม่คะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การวางตัวต่อของนักเรียนเหมือนหรือแตกต่างจากของครูแล้วก็ของอาวี่หรือเปล่าคะ ค่ะ ลักษณะการวางตัวต่อของนักเรียนอาจเหมือนหรือแตกต่างจากของครูแล้วก็ของอาวี่ก็ได้ค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะการวางตัวต่อแต่ละตัวลงบนกระดานในแต่ละครั้งค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสเปซหรือที่ว่างบนกระดานและจำนวนตัวต่อของครูของอาวี่แล้วก็ของนักเรียนจะเท่ากัน แต่วิธีการวางตัวต่อของครูของอาวี่แล้วก็ของนักเรียนอาจแตกต่างกันค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะการวางตัวต่อแต่ละตัวลงบนกระดานในแต่ละครั้งตามที่ว่างที่มีอยู่ณขณะนั้นค่ะ ซึ่งถ้าตัวต่อที่เราวางไม่พอดีกับที่ว่างที่มีอยู่ เราก็จะเปลี่ยนรูปร่างของตัวต่อเป็นรูปร่างอื่นที่พอดีกับที่ว่างที่มีอยู่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนแล้วก็อาวี่กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไป ครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ลองตอบคำถามกันทีละข้อค่ะ ระหว่างที่ตอบคำถามก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะ ค่ะนักเรียนแล้วก็อาวี่ตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยคำตอบกันทีละข้อกันค่ะ คำถามข้อแรก จากกิจกรรมเราสามารถจำแนกตัวต่อตามรูปร่างได้กี่กลุ่ม อะไรบ้างคะ นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะ ค่ะ เราสามารถจำแนกตัวต่อตามรูปร่างได้ทั้งหมดสามกลุ่มค่ะ ได้แก่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง แล้วก็กลุ่มที่สามค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ตัวต่อหนึ่งตัวต้องการพื้นที่บนกระดานกี่ช่องคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบดูค่ะ
ตัวต่อหนึ่งตัวต้องการพื้นที่บนกระดานสี่ช่องครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่ เอ และจำนวนพื้นที่บนกระดานที่จะต้องนำตัวต่อแต่ละตัวไปวางบนกระดานมีจำนวนกี่ช่องคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบดูเหมือนกันค่ะ
จำนวนพื้นที่บนกระดานที่จะนำตัวต่อแต่ละตัวไปวางมีจำนวนสี่ช่องครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่ คำถามข้อต่อไปค่ะ จำนวนตัวต่อที่วางลงบนกระดานได้จนเต็มพื้นที่พอดีมีจำนวนเท่าใดคะ ตอบได้ไหมคะ คำตอบคือจำนวนตัวต่อที่วางลงบนกระดานได้จนเต็มพื้นที่พอดีมีจำนวนเก้าตัวค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะ เพราะเหตุใดเราจึงวางตัวต่อทั้งเก้าตัวลงบนกระดานได้จนเต็มพื้นที่พอดีคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบดูนะคะ
ระวังตัวต่อทั้งเก้าตัวบนกระดานได้เต็มพื้นที่พอดีเพราะตัวต่อเก้าตัวมีพื้นที่รวมเท่ากับพื้นที่ของกระดานครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่ และถ้าเราเพิ่มจำนวนตัวต่อมากกว่าเก้าตัว จะวางลงบนกระดานได้จนเต็มพื้นที่พอดีหรือไม่คะ เพราะเหตุใดคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เพราะพื้นที่บนกระดานจะน้อยกว่าพื้นที่ของตัวต่อทั้งหมดครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่ คำถามข้อต่อไปค่ะ การวางตัวต่อลงบนกระดานให้เต็มพอดีต้องทำอย่างไรคะ นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะ เดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบคำถามเหมือนกันค่ะ
อาวี่สังเกตว่าตัวต่อแต่ละตัวมีรูปร่างอย่างไร และต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ แล้วเปรียบเทียบกับพื้นที่ว่างที่จะนำไปวางบนกระดานนะครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่คำถามข้อสุดท้ายค่ะ การวางตัวต่อได้เต็มที่ว่างบนกระดาน เป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดคะ นักเรียนลองตอบคำถามดูค่ะ คำตอบคือเป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซค่ะ วันนี้นักเรียนแล้วก็อาวี่ทำกิจกรรมกันไปสนุกไหมคะ ครูคิดว่านักเรียนแล้วก็อาวี่น่าจะสรุปผลการทำกิจกรรมกันได้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่สรุปผลการทำกิจกรรมกันสักนิดค่ะ นักเรียนสรุปผลการทำกิจกรรมกันได้ไหมคะ จากกิจกรรมนี้สามารถสรุปได้ว่า การที่จะวางตัวต่อทุกตัวลงบนกระดานได้พอดี เราจะต้องสังเกตตัวต่อแต่ละตัวว่ามีรูปร่างอย่างไร และต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ และเปรียบเทียบกับพื้นที่ว่างที่จะนำไปวางลงบนกระดานค่ะ การวางตัวต่อทุกตัวลงบนกระดานได้พอดี แสดงว่าตัวต่อทั้งหมดมีรูปร่างและมีพื้นที่พอดีกับที่ว่างบนกระดานค่ะ การครอบครองพื้นที่ของวัตถุบนที่ว่างเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและความสามารถในการพิจารณาว่าวัตถุนั้นๆจะมีพื้นที่หรือขนาดพอดีกับที่ว่างที่มีอยู่ เป็นทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ในกิจกรรมนี้นักเรียนแล้วก็อาวี่ก็ได้ฝึกแล้วก็ได้อธิบายทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซกันไปแล้ว นักเรียนแล้วก็อาวี่มีความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะนี้มากขึ้นไหมคะ เพื่อเป็นการทบทวนในสิ่งที่เราเรียนรู้ไป ครูก็อยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ไปตอบคำถามในฉันรู้อะไร ตอนนี้อาวี่พอที่จะบอกครูได้แล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าอาวี่ค่ะต้องการเก็บหนังสือที่ซื้อมา ซึ่งมีทั้งเล่มขนาดใหญ่ เล่มขนาดเล็ก เข้าที่ชั้นวางหนังสือได้พอดี อาวี่จะต้องทำอย่างไรถึงจะทำงานนี้สำเร็จคะ
ได้แล้วครับ ก่อนที่จะนำหนังสือไปวางที่ชั้นวางหนังสือ อาวีจะต้องสังเกตว่าหนังสือแต่ละเล่มมีพื้นที่หรือขนาดเท่าไหร่ แล้วเปรียบเทียบกับพื้นที่หรือขนาดที่ว่างบนชั้นวางหนังสือ ก่อนที่จะนำหนังสือไปวางครับ
เก่งมากเลยค่ะ ถ้าอาวี่ทำอย่างนี้ อาวี่ต้องทำงานนี้สำเร็จแน่นอนเลยค่ะ และในวิดีโอถัดไปนักเรียนจะได้เรียนกิจกรรมที่ชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเป็นอย่างไร ซึ่งนักเรียนอาจเตรียมลูกอมเคลือบสีเอาไว้ก่อน เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมถัดไปค่ะ
โอ้ น่าสนุกจังครับ เดี๋ยวอาวี่ต้องไปเตรียมอุปกรณ์ เพื่อทำกิจกรรมต่อไปก่อนนะครับ
ดีมากเลยค่ะอาวี่สำหรับวิดีโอนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ชมคลิปแล้ว พอที่จะเข้าใจเรื่องทักษะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซเป็นอย่างไร เรามาสรุปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ
สรุปความรู้หลังเรียน ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ คือการครอบครองพื้นที่ของวัตถุบนที่ว่าง ส่วนความสามารถในการพิจารณาว่าวัตถุนั้นๆ จะมีพื้นที่หรือขนาดพอดีกับที่ว่างที่มีอยู่ เป็นทักษะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่อยู่ท้ายคลิปลงในสมุดให้คุณครูด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปการสอนจากสสวท โครงการโปรเจกต์โฟร์ทีนที่ให้ความรู้ เมื่อเด็กๆฟังสรุปแล้วยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้อีกครั้ง คุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป และแบบฝึกหัดจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ